โอเคครับ ก็บรรยากาศอ่างแก้วนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขึ้นดอยครบรอบ สิบ ปี สักอย่างไม่รู้เหมือนกัน เรียกว่าอะไร แต่ครบรอบ สิบ ปี ขึ้นดอยของเด็ก ห้าเจ็ด
หกเจ็ด
ห้าเจ็ด ไง ดาวเด็ก ห้าเจ็ด ไง ครบรอบ สิบ ปีไง
อืม
ครบรอบ สิบ ปีของ ของมชรหัส ห้าเจ็ด นะครับ ก็มาเดินดูบรรยากาศเนาะ ก็เป็น <laughs> เป็นบรรยากาศอ่างแก้วแทน <laughs> ไม่ได้ไปบนดอยนะครับ ขี้เกียจเดิน ขี้เกียจตื่นเช้านะครับ
ได้อยู่
หันเป้าหันเป้า
ใช่
เออหมดพอดีเดี๋ยวรอบหน้าละกัน
แล้วเขามีแสงไฟอยู่บนนี้ด้วย
เสียงตกมากเลยมั้ยเสียงตกเปล่า อย่าไปอยู่ใกล้เสียงตกมาก
โยนเราเหรอ
เอาพุ่งมาตรงนี้ปะ พุ่งมาตรงนี้ปะ
ตรงนี้น่าจะสวยมาก สวยงาม
มันไม่ทงแล้วสักทีแล้วเดี๋ยวรอรอจังหวะดีแล้วกัน มา เดี๋ยวเขาจุดแล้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 ว
ว้า
ว้าว
ว
โอ้
โอ้ คนแถวนั้นเขาไม่เป็นไรเหรอเมอะ
<laughs> ผู้พังนะ
คนแถวนั้นเขาไม่เป็นไรเหรอ
เขาให้จะชินละ เราดูอยากห่วงเขาบอก <laughs> พูดตกก่อนเราว่าพูดไม่ดีเนาะ
ถ่ายแบบ real time แบบว่า คนเยอะมาก สวยมาก
มีไอ้ถ่ายช็อตเด็ดที่โดนข้างล่างเลยนะข้างล่างเลยก็มีนะ นะมันให้จะก้นไว้ว่า
เนาะ
ตุ่มตุ่มตุ่ม
ระเบิดพื้น อ่าไม่ล่ะ
มันให้จะก้นมันมันก็เลยเนาะ
คลิป เอ๊ะตัดสินใจถูกแล้วนี่มา ขยันจุดประถมเขาขยันจุดประถมมากเลย
มาดูพลุใช่ไหม หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอไปไปอยู่อยู่
ว้าว
ซ้ายซ้ายซ้าย ว้าว
โอ้ ไม่ต้องไปดูที่พัทยา เพราะว่าพลุมันยิ่งใหญ่กว่า ยิ่งใหญ่กว่าปีใหม่อีก <laughs> ปีใหม่ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย
เนาะ โอ้สวยงามดิ หมดยัง หมดแล้วมั้ง
ปิดปิดงานแล้วมั้งเนี่ย
โคตรนานเลยหมดไปกี่บาทพวกนั้นดี <laughs> หมดไปกี่บาทแจกให้มันไหม
แอกด้วยนะเซ
เดี๋ยวโกใช่ไหม เรือที่เรามาใช่ไหม
เฮ้ยมาไม่อีก เอ้ยมันหน่อย
นี่อันเล็กนี่อันเล็ก
อันแบบนี้เมื่อกี้ถ้าจะแพง
นี่อันเล็ก พูดเล็กครับอันนี้พูดเล็ก อะไร อะไรเปล่า อะไรได้เปล่า ใส่เลยใส่เลย หนักปะ เอ้ย ไปแล้ว ขอบคุณมาก <laughs> ผมไปซิ่งมาก อะไร เรียบร้อย
คนอยู่ตรงนี้ก็เยอะมากเลย
บาย
แค่ลอยกระทงแบบงงๆ
<laughs>